นี่ก็ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ พาทุกท่านมาดูการเตรียมงานนะครับ ในงานแสงสีเสียงปราสาทเมืองต่ำนะครับ ซึ่งมีในวันที่ 15 ถึง 17 นะครับ ตรงนี้ก็ซุ้มเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับ ที่ประกับ ดอยด้วย สไตล์แบบนางนานะครับ ของภาคเหนือนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เราใช้ไฟยังไม่เต็มที่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ผมเลยมาเดินสำรวจดูก่อนนะครับ นี่ก็เป็นการเปิดไฟนะครับ ครั้งแรกนะครับ คืนแรกนะครับ ซึ่งยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับผมจะเดิน พาทุกท่านมาดูนะครับ ขนาด ยังไม่เสร็จนะครับยังสวยงามขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าหาก เสร็จจริงๆนะครับ จะสวยงามขนาดไหนครับ นี่นะครับ ฝั่งข้างในนั้นก็เป็นตลาดโบราณนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นการร่วมมือระหว่างปช.ประโคนชัยกับ อบต.จระเข้มากนะครับ นี่ครับช่วยกันทำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนี่ครับที่ดีมากเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ เป็นการออกแบบนะครับของอบต.จระเข้มากนะครับ ออกแบบเองนะครับออกในของ ตำบลจระเข้มากนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ จุดนั้นก็เป็นจุด เช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าหาเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาตอนคืนนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ติดไฟครับส่วนนู้นก็เป็น ตลาดโบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานวัฒนธรรมมั้งครับนี่ครับ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับจัดเป็นแบบโบราณนะครับเป็นซุ้มโบราณนะครับ นี่จะเป็นมานั่งนะครับ นี่ประดับดอยด้วย ผักนะครับ นี่สวยงามมากเลยโอ้ เป็นกู๊ดไอเดียมากเลยครับ ซึ่งใครจะเอาไป ทำแบบอย่างของที่บ้านเราเนี่ยทำได้เลยนะครับ สวยจริงนะครับ นี่บานน้ำ นะครับ นี่ก็จุดเข้าไปใน ส่วนของตลาดโบราณนะครับ นะครับ นะครับ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับยังสวยงามขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าหาเสร็จแล้วก็จะสวยงามขนาดไหนนะครับ นะครับ นี่ก็จุดเช็คอินนะครับมีรถจักรยานนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ สวยจริง ยอมรับฝีมือในการออกแบบนะครับ ส่วนนี้ก็ ลูกนกนะครับตอนที่แห่เทียน แห่นานๆข้าวหอมมะลินะครับช่วงปีใหม่นะครับ นี่ครับที่ได้ที่ไปกวดที่อำเภอประโคนชัยมานะครับของอบต.จระเข้มากนะครับ ซึ่งเอามา โชว์วันนี้ด้วยนะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ ชวนกันมาเที่ยวกันเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะ ถ่ายอีกรอบหนึ่งครับผมจะถ่ายไปเรื่อยๆจนถึง วันนานนะครับ ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆจนถึงวันนานนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็กลับว่าสวัสดีครับ